สวัสดีครับ ตี้ธนเวชนะครับ จากเพจสาระความรู้เพื่อสุขภาพ เจ โอ เค Good ครับ ก็วันนี้นะครับมีหลายๆคนถามเข้ามานะครับ ว่าตัวกระถินนะครับสำหรับผู้ป่วยไตเนี่ยสามารถที่จะกินได้หรือไม่ได้นะครับคำตอบก็คือ ทาน ไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วตัวกระถินเนี่ยมีค่าโพแทสเซียมค่อนข้างสูง ซึ่งนอกจากมีค่าโพแทสเซียมสูงแล้วก็ยังมีตัวพิวรีนที่ค่อนข้างสูงด้วย ซึ่งเราทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าพิวรีนเนี่ยมันจะส่งผลถึงโรคเกาต์ด้วย เพราะฉะนั้นคนที่เป็นไตอะครับก็ไม่ควรที่จะทานตัวกระถิน เพราะว่ามีทั้งโพแทสเซียมสูง แล้วก็มีพิวรีนสูงด้วย ซึ่งจะส่งผลกระทบกับทั้งไตทั้งเกาต์เลยนะครับ ใครนะครับที่มีคำถามว่าผักนั้นผลไม้นี้ทานได้หรือไม่ได้นะครับ ก็สามารถพิมพ์มาสอบถามที่ด้านล่างก็ได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาสอบถามทาง ไลน์ แอดก็ได้ หรือว่าแฟนเพจทาง Facebook ก็ได้นะครับ คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.